แลนเจ็ด
แลน
ครับ
แลนเจ็ดย่างเจ็ด
เจ็ด เจ็ด ทั้งบน นะครับทั้งล่างเลยเจ็ดเจ็ดนี่เม็ดเดียว เม็ดเดียว
สวัสดีครับ อืม
สาธุไปยังนะครับ เอฟ ซี YouTube ทุกๆช่องนะครับ แล้วก็ มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเป็นวันอาทิตย์ นะครับตอนนี้ก็บ่ายๆค่อยๆหลังจากทำพิธีบวงสรวง นะครับบวงสรวงแล้วเฮาก็มาถวายเพล นะครับถวายเพลถวายปัจจัยทายทานให้กับครูบาอาจารย์ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ นะครับขอบคุณครูบาอาจารย์หลายๆคน ว่าจะเป็นปู่เดินชัยอาจารย์แซมนะครับปู่ศรีหวยรับท่านอาจารย์เจเดช นะครับหลายๆท่าน อาจารย์ดัดน้ำเน แล้วก็
ป่า
แม่ครู่รัตดาคุณยายสถาพร นะครับขอบคุณ YouTube ทุกช่องนะครับที่มาเซอร์ไพรส์ที่มาให้กำลังใจปู่เทพนะครับขอบคุณที่ยังรัก นะครับขอบคุณที่ยังรักปู่เทพเหมือนพี่น้องนะครับร่วมไส้กันมาทุกๆคนนะครับเด้อ สำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายน นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดนี้มั่นใจครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมัก กัดไปซื้อรถซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ถ้าไผบ่มักนะครับปู่เทพก็อย่าคอมเมนต์ปู่เทพนะครับ ไผคอมเมนต์สาธุขอให้ถึงสามโต นะครับไผคิดบ่ดีก็ขออย่าให้ถึก นะครับ ฉะนั้นขอบุญบารมีท้าววิรูปักโข งวดประจำวันที่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่พี่น้องไปซื้อเลยนะครับ เจ็ด เก้า แปด นะครับ หนึ่ง เก้า แปด เลขเก้าเป็นเลขหกได้ นะครับ เลขเก้าเป็นเลขหกได้ถ้ามันสิออก หกแปดมันก็บ่น่าเกลียดนะครับ ก็บ่น่าเกลียดแต่งวันนี้ปู่เทพมักไปที่ เจ็ดเก้าแปดและก็มักพิเศษแห้งคือ เก้าแปด นะครับมักแห้งคือเก้าแปดอย่าลืมเลขศาลท้าววิรูปักโขก็คือ พี่น้องเจ็ดเจ็ดเม็ดเดียวเลยครับ เจ็ดเจ็ด เม็ดเดียวครับ ขอให้พี่น้องที่เบิ่งไลฟ์สดนะครับทุกๆช่องอยู่นะครับ หรือว่าเบิ่งคลิปนะครับปู่เทพหวยทับท่านอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมมีแนวทางจะฝากตอนที่พ่อแม่ผู้ที่อยู่ทั้งบ้านนะครับ ก็คือเลขตัวนี้ครับ ครับเดี๋ยวจะหันไปทุกช่องเลยครับ ถ้าพร้อมก็บอกจะหันไปข้าง
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งหกแปด เจ็ดเก้าแปดเจ็ดหกแปด แล้วก็วงกลมเก้าแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเม็ดเดียวครับเม็ดเดียวเม็ดเดียวเจ็ดเจ็ด
ๆครับ
กันเนาะเอาแคปไปแคปเลย
ท่านบอกครับว่าท่านผมย้อนขึ้นอีกครับ
ผู้บอกนะครับมีเหล็กยังน้ำเนี่ยครับ
นะครับ หนึ่งเก้าแปด
ครับ
หนึ่งหกแปด
ครับ
นะครับ เจ็ดเก้าแปด เจ็ดหกแปดมีเท่านั้นครับ วงกลมคือ เก้าแปดกับเจ็ดเจ็ดเม็ดเดียวเลยครับ เม็ดเดียวเลย นะครับ พี่น้องคงแคปหน้าจอทันนะครับ ท่านวาคาบาติแกน
ครับท่านครับ
ครับผมทราบ
ท่านเลยครับผม
ท่านนอ ครับบาวสากท่านนอลุงไก่ท่านนอบายโยท่านนอ ไอ้พองพองท่านบอ ปาเทียบท่านบอ
ยินดีค่ะ
ยินดีครับ เพจพารวยครับ สีขอระพมทีวีครับ
ครับ
อัมพลครับ รัฐ มณีชาแนลบาวเสียงข้านครับ
ท่านครับผม
กับตันดัมซิ่งครับ
กับตันดานซิ่งช่องใหญ่ Khon Surin TV ครับ โอ้
สู้อ่ะสู้อ่ะ
สองอย่างทอพูน
ชัดเจนเนาะครับ มีไผถามหยังในบอเนาะครับ อ้าว
ครับผมปูครับสำหรับที่ปูปล่อยมานะครับเนาะ
ครับ
ครับที่ช่วงมาสี่ชุดนะครับ ตัวเล
ครับ
ขก็คงจะเป็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เพียงแค่ว่ากลับหัวลงเนาะ
แมน
นั่นมาครับ
ครับ
ครับผมสามตัวเน้นไปที่ตัวใดครับอาจารย์
สามตัวเน้นเน้นเน้นไปที่ตัวนี้ครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้าแปด
ประกาศนะครับปูครับประกาศนะครับตัวไหนครับ
เจ็ดเก้าแปด เก้าแปดเม็ดเดียวเจ็ดเจ็ดเม็ดเดียวครับ ขอให้วันที่หนึ่งกันยายน
ครับ
สองพันหกสิบเจ็ด จงเป็นวันที่ พี่น้อง มังมีสีสุขครับ
สาธุ
จะไหนเนาะบาติแกน ครับเบิร์ด เบิร์ด
เอาแคปไว้แคปไว้แคปไว้
เจ็ดเจ็ดเนี่ยเป็นเลขที่มันเป็นหน้าอัดมันเป็นที่น่าอัศจรรย์ใดพี่พี่สมุทร
ครับผม
เจ็ดเจ็ดครับ ฝัน งวดก่อนนะครับก่อนที่สิปล่อยเจ็ดเจ็ด
ครับ
ทุกช่องกระไดทายถ้ำบาวซักกระซิได้ทายถ้ำเหมือนสุกนนะครับ
ครับ
อัมพลกระซิได้ทายถ้ำ
ครับ
เลขนามอนกะคืนเป็นเจ็ดเจ็ดคือกัน
อืมครับ อืมตรงกันเลย
มันมันเป็นที่น่าอัศจรรย์มาก
ครับ
และเลขที่ปล่อยวันนั้นคือ เก้าเจ็ดเจ็ด เม็ดเดียว
ครับ
ครับ แต่สามโต้ได้ เจ็ดเก้าแปด
ครับ
นะครับ ฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญเด้ เลขหลวงพ่อหลวงตามาสวดพระปริต ก็ได้ตัวเดียวกันอีก สารก็ได้ตัวเดียวกัน ฉะนั้นพี่น้องก็ขอให้ โชคดีครับ
ครับ อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
สาธุสาธุ
ผมก็ใส่อีกตัวนึงอยู่ไหมฮะเพราะไหนตัวหนึ่งไม่เขาบอกผมอยากแลนไหมแลนแลนหันหัน
เลขเมื่อยเลขเมื่อยเพิ่นว่า
แลเลยแม่นบ่
ครับ แห้ง
แลเจ็ด
แลนเจ็ดเจ็ด
แลนเจ็ด
ครับ
แลนเจ็ดย่างเจ็ด
เจ็ด เจ็ดเลย
แลนเจ็ดพี่น้อง
เจ็ด
ครับ
บนล่าง
ทั้งบน นะครับ ทั้งล่างเลยเจ็ดเจ็ดนี่
ตัวเดียว
ครับเจ็ดเจ็ดเม็ดเดียว ครับไม่ต้องใส่ลูกสิ้นดอก เต็มไปเลย
จัดเต็มเลย
ครับ
เม็ดเดียว
มันคือกันแห้งเหล็ก มัน balance กันเบิด
เม็ดเดียวเสียวทั้งประเทศ
แมน
เจ็ดมา ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์สวยมาก
ครับ
ครับ น่าอัศจรรย์มาก
ดูอีกรอบครับ
เลย
ดูอีกรอบหนึงเนาะ
ครับ
แคปไปเลยพี่น้องแคปไปเดี๋ยวสิลงสิลืม เบิ่งเราแคปไปเลย
อ่ะโอเคครับขอบ
ครับสาธุ
รวยๆกันทุก
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ